โห ดอกไม้ยามราตรีของน้าเล็กวันนี้ก็คือ ดอกคูณครับผม หน้าแล้งเราก็จะเห็นดอกคูณเริ่มเหลืองสะพรั่งกันนะนะ สวยงามมากๆเลย โดยเฉพาะตามริมข้างทางนะ ทางไปทางอีสานโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะ ดอกคูณสวยๆมาดูกันใกล้ๆฮะดอกคูณจะโอ้โห สีเหลืองทองสวยงามมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลฮะนะ เวลาที่ ช่วงสงกรานต์นะ อยู่ในขันน้ำมนต์ขันน้ำที่เราใช้รด ผู้หลักผู้ใหญ่นะ นี่แหละดอกคูณนี่แหละ สุดยอดจริงๆ